โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่สี่ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ถ้าลูกต้องการที่จะขจัดข้อบกพร่องของลูก ให้บอกพ่อด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ บาบาจะแสดงให้ลูกเห็นหนทางที่จะขจัดความอ่อนแอเหล่านั้น คำถาม ลูกคนไหนได้รับกระแสจากพ่อ คำตอบบาบาได้ให้ดิสตีกับลูกๆ ผู้ที่บอกศัลยแพทย์เกี่ยวกับความเจ็บป่วยของเขา บาบานั้นมีความเมตตาอย่างมากมายต่อลูกเหล่านั้น ภายในท่านรู้สึกว่าวิญญาณปีศาจร้ายของลูกๆนั้นควรจะถูกเอาออกไป บาบานั้นได้ให้กระแสกับลูกๆเช่นนั้น สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้มีการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจอยู่กับพ่ออย่างน้อย แปด ชั่วโมง แล้วทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณด้วยความเยือกเย็นและความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมากๆ เพื่อที่จะเต็มไปด้วยความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ ขออย่าได้มีวิญญาณปีศาจร้ายของมายาอยู่ภายในตัวลูก จุดที่สองให้พูดกับตัวลูกเอง ทุกสิ่งที่ฉันเห็นกำลังจะถูกทำลาย เหล่านั้นจะไปสู่บ้าน แล้วต่อมาก็จะไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข พร ขอให้ลูกๆนั้นมีประสบการณ์กับชัยชนะอย่างง่ายดาย โดยการมีศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน แล้วโดยการคงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา และไร้ความกังวล สัญลักษณ์ของศรัทธาก็คือชัยชนะอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามจะต้องมีศรัทธาในทุกเรื่อง ไม่ใช่เพียงแค่ศรัทธาในพ่อ แต่ก็ยังศรัทธาอย่างเต็มที่ในตัวลูกเอง ครอบครัวบามิน และทุกฉากของละคร ลูก ลูกนั้นจะต้องไม่ปล่อยให้ศรัทธาของลูกสั่นคลอนต่อเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ให้มีสำนึกรู้ตลอดเวลาว่าจุดหมายปลายทางแห่งชัยชนะไม่สามารถถูกกีดกันได้ ลูกผู้ที่สติปัญญามีศรัทธาเช่นนั้น จะคงอยู่เหนือคำถามเช่น อะไรเกิดขึ้นและทำไมมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พวกเขานั้นยังจะต้องคงอยู่อย่างไร้กังวลและเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา คติพจน์แทนที่จะสูญเสียเวลาของลูก จงทำการตัดสินใจในหนทางที่ถูกต้องและแก้ไขทุกสิ่ง อัจฉะ โอมชานติ